เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาสนที่กำลังร่วมกันรักษาความสงบเรียบร้อยเพิ่มมากขึ้นในระยะนี้หลังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่องซึ่งอยู่ในช่วงสุดท้ายของเดือนรอมฎอนอีกทั้งอยู่ในช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยเจ้าหน้าที่ได้ย้ำถึงมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยโดยเฉพาะการเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบการเดินทางขาเข้าเมืองและการตรวจสอบแหล่ง support site ในพื้นที่หรือสถานที่หลบซ่อนตัวของกลุ่มผู้ก่อเหตุเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีการเข้ามาเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่อาจจะลอบเข้ามาก่อเหตุร้ายในพื้นที่ ขณะที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเน้นย้ำให้เมืองท่องเที่ยวอย่างอำเภอหาดใหญ่อำเภอเมืองและอำเภอสะเดาต้องมีมาตรการป้องกันเหตุที่เข้มข้นมากขึ้นเช่นเดียวกับสี่อำเภอรอยต่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้